Bonjour à tous สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ตื่นเช้ามา จะมาใส่บาตรกับคุณแม่นะคะ ตอนเช้าเช้า บรรยากาศบ้านเฮา แต่
มาแต่เฮิง
ก็มาฮอดหมู่บ้านนี่จ้า มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ ว่าพายายลงไปเที่ยว
อืม
นี่เพิ่งขึ้นมาบ้านเฮาจ้ะ
ได้ได้กลับไปง่ายบ่ล่ะบัดนี้
หลังสงกรานต์แล้วจ้ะ
อ๋อ
มาเยี่ยมยาย
จัตตาโร
ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พ
พลังเจริญพรให้อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคน
ลัง บ่พาเราไปเที่ยว ประเทศลาวประเทศลาวพุ่นน่ะตลาดลาว เขา
ไปอยู่จ้ะ
ขึ้นไปทุกมื้อ ประเทศอื่นเขาเป็นจั่งใดคือประเทศไทยอยู่
เป็นจั่งใดแม่ได้ใส่บาตรกับลูกสาว
เออ ดีใจ ดีใจหลายหลาย
ดีใจหลายหลาย
อือฮึ อืม
ใส่บาตรกับลูกสาวโดนโดนเทื่อ
แม่น
ไปพ้อกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะจ้า เดี๋ยวคอยติดตามกันเบิ่งเนาะจ้าว่าลูกสาวหล่าจะพาแม่กับน้องพริกไทย แล้วก็ทุกคนไปเที่ยวไสเนาะจ้า ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
มา